ฮัลโหล วันนี้ทำงานวันสุดท้ายแล้
Hello. Yeah.
ว โอ้ย ขอให้อะไรไม่ดีในการทำงานในปีนี้ให้มันจบในปีนี้นะจ๊ะ
Yeah, yeah.
ความเหนื่อยล้า เฮ้ย คนที่ไม่ดีให้มันจบในปีนี้นะจ๊ะ
Yes.
เดี๋ยวเราจะไปเริ่มปีใหม่ กันเนาะ
Yes.
ปีหน้าเราต้องเข้มแข็งกว่านี้
Yes.
ต้องหัวเราะได้มากกว่านี้ เจน เราเดินกันมาสองคน อย่าหลอน กลัวผี โอ้ยความรักไม่ดีทิ้งไว้ปีนี้นะจ๊ะ โอเคไหม
Yes.
ทิ้งไหม
Love you นะจ๊ะ
โอ้โห ยัง love you อีก
<laughs>
เธอยังคงรักมั่นคงนะคะ สุดยอดจริง
ไอ้ไม้
แอนนั่นแน่อยากให้เขาเดินตามมา
อย่าเลย เดี๋ยวโป๊ะแตกอายเขา
ไม่ต้องอายแต่ไม่ต้องอายความรักเป็นสิ่งสวยงาม ขอให้ปีหน้าเราเจอคนที่ดี
อายตรงนี้เขาไม่รักไง
เอาไม่รักก็ไม่เป็นไรเรารักเขาข้างเดียวก็พอ
Love you นะจ๊ะ
จืดๆความรักคือการไม่ครอบครองจ้ะ
Yes.
เพราะฉะนั้นเรามองเห็นเขามีความสุขเราก็มีความสุขแล้ว
Yes.
บ๊ายบายสวัสดี
Bye.
ปีนี้2564 2021บ๊ายบาย